สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวนกก็ พาทุกคนมา ลิ้นนำสาวติ๊กนำ เมทามีนำเมทามิดเนาะ แล้วก็ลูกบุญรอด บุญรอดเอ้ย บุญรอดเอ้ยเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์นะแม่ ติ้ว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 บุญรอด <laughs> บุญรอด จิ้ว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  เอ๊ะเอ๊ะสักไม่ลูกนี่ <laughs> อย่าอย่าหาอันวางโทรศัพท์ก่อนแม่ลูกบ่เว้านำเอ้ยนกก็สนะ ลูกลูกก็บ่มาหาเอ้ยนกเนี่ยเอ้ยนกอยากยอกบุญรอดนี่นะ อืม ติ๊ก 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 อย่า ฟังเอ้ยนกอีว่าอันติ๊กได้ต้มให้บุญรอดกินได้บ่ไข่น่ะ
ไข่มันต้มมาให้ลูกบ่กิน
ลูกบ่กิน จืนได้กินบ่ จืนให้ลูกลูกกินบ่
กินบ่มีน้ำมันหมูเนี่ย
น้ำมัน
อืม
เออ แม่อันแม่เฮามีได้บ่มีเนี่ย
อืม
อยู่เฮือนจะมีน้ำมันบ่
เอาบ่มีน้ำมันเด้บ่มี
อีหลีมันก็บ่มี
อืม
เอออยู่เฮือนเอ้ยนกก็หมดแล้วก็อันบ้านนั้นเอ้ยนกอีเอามาให้เด้อ บ่ได้เบิ่งก็ เห็นอันเป็นเรื่องๆนั้นแม่นอัน ป้องสไลด์โน่ <laughs> นี่อันนี้น่ะเอ้ยนกว่าน้ำมันนะนี่
บ่แม่น น้ำสำไลน่ะล้างหม้อ
เออนะสไลด์ล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
อืม
เออ กันละคิดว่าแม่นอัน นั้น น้ำมัน คิดว่าแม่นน้ำมันบ่แม่นเฉย ปะโถรถผู้ใด อู้ เฮ็ดบายดีเด้อลูก ทุบายดีเฮ็ดเด้
ดึบบุงดึบบุงลูก ดึบนะ
วางวางวางโทรศัพท์แล้วค่ะลูกเฮ็ดหยัง โอ้ยลิ้นน้ำบนหลอดก่อน มามาหาแม่นกมา มา มา เอาเอาเอาเฮ็ดทุบายดีเด้ ทุบายดี
ทุ
เฮ็ดเด้
ลูก
ทุบายดี
ดึบอ่ะ
บายดี บายดีเด้อ เก่ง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  บายดีเด้อ เฮ็ดบายบายเด้บายบายเป็นบ่บาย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 เฮ็ดดู
บ๊ายบายได้ลูก
อ่าบายบายจื้อไปเด้อนี่คันอันคันมีคนมาเนาะมีคนมาครับว่าสบายดีน้องก็จับมือลูกหันยกขึ้นวันนี้อ่ะลูกสบายดีสนี้เฮียนฮะลูกแล้วก็คันคันฮักเขาว่าอันกลับก่อนเด้ออันกลับบ้านก่อนเด้อสิกะเอาลูกบายบายหามือจับมือลูกเฮ็ดบายบายเนาะบุญรอดบุญรอดบุญรอด
บ่เบิ่งลูกถาแม่นกถ่ายคลิปก่อน
เออจักน้อยก่อนจังเบิ่งเอาปลาดุกอันเอามาคั่วแล้ว
แหล่งก่อน
มื้อแลงก่อน
เรากินแต่ข้าวปุ้น
เออเฮ็ดกินอันเฮ็ดข้าวปุ้นกินต้มกินเด้อ
แหล่งปลากินปลาดุก
เออแล้วอันเบิ่งเด้ออันยาสูบนี่น่ะ
มีจำ
พยายามคันอันเวลาน้องอีสูบยาแล้วเอาอันสูบอยู่ไกลลูกเด้มันอัน
อืม เบิ่งดู
กินควันฮึกลูกแล้วมันเป็นพยาธิ
มีพยาธิ
เออเบิ่งอันเบิ่งโทรศัพท์น่ะติ๊กให้ฮูเป็นแล้วนี่เบิ่งมาเอ้ยนกอีซ่อนเบิ่ง
บ่เป็น
อืมบ่เป็นเฮือนี่กองให้ฮูปนี่นะตัวนี้ตัวนี้มันกองให้ฮูปต่อเข้านี้นะอันนี้มันมันมันก็เป็นทางล่างเนาะเรามาต่อตัวนี้ก็เห็นเฮานะให้ฮูปบ่
อืมให้รูปอะไร
ให้ไปเบิ่งเออแล้วคันเฮามาต่อนี่อีกเติมบัดนึงก็นะเห็นไหมเฮามีหุ่นต่อนี้อีกเติมบัดนึงก็เห็นเฮานะตอนนี้เห็นไหมเฮามีเหียติ๊กติ๊กแล้วคันอันอยากได้รูปก็ต่ออันนี้นะต่อนี้บัดนึงก็นี่เอาบลอดไว้นี่ไอ้บุญเลิศแม่นไอ้บุญรอดบ่จ้ามันเลยจ้าบุญเลิศนี่คันเห็นคนมาแล้วเขาอันนี้เด้อเขาอันนี้และกะติย่างไปคันเขามาให้อีหลีแล้วเฮ็ดสนีให้ติจับโทรศัพท์สิให้เอาเลยอยากเบิ่งรูปกันนี้นี่ตัวนี้โอ้อันนี้ก็มีรูปนี่ <laughs> รูปเมี่ยงอันนี้นะเออ น่ะอันนี้มันหน้าบ้าน เป็นไทยโฮมหน้าบ้าน ด้วยว่าอันลิ้นไปก็อันบ่ได้ตั้งใจให้ดอก น่ะ อันนี้ให้อยู่ไสเนี่ย
อืมเห็น
บ่ฮู้
บ่ฮู้
<laughs> เอาปะโถผู้ใดให้ฮะวันเนี่ย
ไก่แก้วเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้ก็ให้เอารถไอ้นำ อันนี้แปลว่าอัน เขาบ่ฮู้นะเขามัวนะอันนี้นะน่ะ อันนี้ให้มุง <laughs> เอ้ยนกเอ้ยนกลบไว้ให้เด้ เฮ้ย อันนี้แม่นอยู่หุ่นเนาะ
อืม
อยู่เฮือนแม่นกหุ่น
อันนี้อายอีบุญนำให้ฮู้คนเองเนี่ย
เออ อันไอ้นำอันลองกองหั่นน่ะเนาะ
อืม
น่ะรูปนี้ก็มี หัวอีนูนนำ
นู่นเจ้าชายให้ฮู้เนี่ย
นี่เออ อันตอนเอ้ยนกให้ฮะนะอันนี้เป็นสติ๊กโอ้อันนี้มัน บ่งามลบก่อน อืมอยากเว้าแล้วป้าป้าป้า แม่เอิ้นแม่เด้ แม่แม่ นี่ทีนี้ก็มีกองอันนี้ก็มีอยู่นี่ นี่เข้าตัวนี้ เกือบ นี่เห็นเฮา แล้วอยากได้รูปแล้วต่อตัวนี้เฮียเบิ่งเอ้ยเอ้ยนกบ่ให้เอาติ๊กแล้วต่อเอาตัวนี้
อืม
ต่อเอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้มันต่อข้างล่าง เอาลองเฮ็ดเบิ่งดูปะเนี่ย
มันจะสู้กัน
เออเอาหั่นเราอันลองเฮ็ดเบิ่ง ปลาปลาปลาข้าวปุ้น มีหาบ่เอาเซ็ตอันน้ำลายให้ลูก
นี่หุ่นเนี่ย
ข้าวปุ้น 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 เส้นขนมจีน
โอ้ยลูกเจ็บเจ็บ เจ็บคมโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะว่าอีมาบอกอันไม่เฮามิดไปใจเครื่องหั่นนี่
โอ้ยเจ็บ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 
อืม แม่เจ็บโอ้ยเจ็บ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 
เจ็บ ไปชุบอย่าชุบกัน
อืม ซุบอยู่ไกลๆอันนี้นี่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 อยู่นำแม่อยู่นำแม่ลูกอยู่นำแม่อยู่นำแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่นำแม่นกมามามา จังซี่แหละเนาะว่าให้ซุบอยู่ไกลซุบอยู่ไกลคันแม่ออกไปได้เราให้นะแม่
ให้
ให้นะแม่จำเป็นเลยทุกคน บ่อยู่นำไผนะ คันถามว่าแม่ได้ออกไปอันเลี้ยงไก่ได้แฮคันวิดตาไปแฮบ่ให้ เอ้ยสติ๊กซุปยา อืม ซุปยาแล้วเราเอิ้นเอ้ยนกเด้อเอ้ยนกอีอัน หาสติ๊กเฮ็ดอันไทยหูปเฮาเบิ่ง โอเคสติ๊ก ซุปยาแล้วแล้ว เอาเบิ่งเฮ็ดเป็นบ่บัดเนี่ย มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งลงมาลงมาลงมา มา มาซ่อนเนี่ย เขาเบิ่งดูนี่ตัวลุ่มนี้ก็ได้
ที่นี่ก็ได้
เออ ต่อปิ้นมาหาเฮาเด้ เออ นี่ งามเนาะ มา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  กว่าเสียแต่น้ำลายเนี่ยเอาอันเนี้ย
ขี้บู
เออเออ มามา โอ้ยโอ้ยบุยู
บ่อยู่
น่ะอันนั้นก็ปิ้นไปหาแมวมีอันนั้นน่ะ
บ่มี
เอ๊ะตื่นแล้ว แม่
อ่ะ
แม่
ฮะ
แม่อันไปซอกเอาเด้อเครื่องนะเด้อ ไม่ได้เครื่องเลยใจเอาเลยเด้อ
เออ
เออ
ได้
เออ ซอกเอารถ เบิ่งอันโทรน่ะโทรเป็นบ่
โอ้
เติมบัตรกับเติมเป็นเนี่ยนะ
บัตรเติมบ่เป็น
ไม่เป็น
อืม
แล้วเขาเติมให้แล้ว เนี่ยอยากเบิ่งหุ่มกับเบิ่งตัวสีเขียวนี้นะ นี่นะ อันนี้บ่เห็นเฮาลบออก
เห็น
อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็บ่เห็นลบออก นี่ งาม อันนี้มั่วลบออก นี่เท่ามี นะไอ้ไก่มาหาบุญรอดอีกแล้ว นี่เข้าตัวนี้ก็ได้
บุญรอด
เวลา
ไปนั่นแหละ
อัดวิดีโอมันก็เป็นวิดีโออยู่นี้ วิดีโอนี้ กันเนาะต่อนี้บัดนี้นะ เป็นอัดวิดีโอนี่นะ
ได้ไปดู
ตอนนี้ตึ้งมันนึงกับบันทึก แล้วอันต่อตัวนี้แม่นแบบเอ้ยนกอัดคลิปหั่นเออแบบเฮาอัดคลิปเอา
เยี่ยมเนาะ
เอามาเบิ่งมันนี่นะ นะ นี่ลบออกเนาะ
อืม
แล้วมันเป็นอันนี้ อันที่สามนี่เป็นรูปถ่าย
รูปถ่าย
นี่เข้าไปนี้เป็นไฮฮูปเด้อ
อืมถ่ายรูป
โอเคจื้อไว้เด้อ
อืม
คันเห็นเข้ามา
เบิ่งคอยมัน
ให้ดีแล้วลักไปให้เอารถเด้อคันอีนุ่นอยู่หันแล้วบอกอีนุ่นโทรหาไอ้นกรถ
อัดคลิปเด้เอื้อย
อัดคลิปตัวนี้
ตัวนี้
เออต่อบัดนึงอ้าวถ่ายไปบัดนี้นะเอาให้มันให้มันเห็นไหมฮะมิดเด้ปิ้นไปหาไหมฮะมิดเออเห็นเห็นไหมฮะมีเด้อ่าเห็นลูกเขาเด้นี่
อืม
เห็นไอ้นกเด้งามบ่
งาม
เออเอาบันทึกบัดนี้นะ
จอดคือก่อน
ต่ออีกตึม เออแม่นแล้วเอาถ่ายรูปเด้ถ่ายรูปเด้เข้าตัวใด
นี่หนึ่ง
เออแม่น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 ชมเชยเก่งแล้ว
นี่เนาะ
ฮะฮะมันอันฟ้าเหือเดี๋ยวมันเข้าให้ฮูปตอนนี้มันเห็นไหมฮะมีอยู่ตอนนี้นะแล้วอันอยากให้มันเห็นเฮาเด้อยากมันเห็นเฮาเฮ็ดซะไดอยากให้มันอันปิ้นมาเห็นเฮานะ
อืม
อ่าเก่งจื้อใดเนาะอ้าวเอาอันเฮาลักให้เอาเข้าเฮาตองอันเอาให้มันเห็นกองหลังคือเฮาเห็นไหมเฮามีซะนี่เป็นกองหลังลักให้เอาอันนี้นะ
ถ่ายเอา
เออ
ปิดไว้หน่อยเอ้ย
เลยปิดไว้เลยนี่ปิดกับออกตัวนี้ออกตัวนี้เลยนี่น่า
รถ
สองคนมาเล่นกันบุญล้อบุญล้อ
รถไป
บุญล้อบุญล้อเข้ากันไอในเนี่ยไอ้นกเอาเกิบก่อนนะเข้ากันดีคักมาบุญรอดบุญรอดกันดีขนาดก่อนเอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนการสอนสาวติ๊กก็ถือว่าจื้อได้แล้วเนาะติ๊กเนาะ
จื้อ
อ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดีอ้าวสบายดีแด้สบายด
สีบายด
บ๊ายีบายอ้าวทางนั้นบ๊ายบายแด้บ๊ายบายเด้อ